สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งสาวกาฬสินธุ์พามาเบิ่งเขาโดดร่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่เขาโดดลงมาจากอัน เฮลิคอปเตอร์แล้วเนาะพี่น้องเนาะจากอันเจ็ตเขาเอิ้นเจ็ตเนาะ
อือฮึ
จักมันเจ็ตที่แม่นหยังล่ะพี่น้องลำน้อยๆย่อมๆ <laughs> เอิ้นบ่ถูกก็ขอโทษขออภัย ที่บางเขาโดดลงมาแล้วพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็มาจับภาพระหว่างเขาลอยล่องอยู่ตรงกลางอากาศสิลงมาสู่พื้นดินเนาะพี่น้องเนาะ มาชมภาพชมวิวเขาลงจอดสวยๆงามๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะแดดดีท้องฟ้าก็งามสีน้ำเงินสีฟ้างามพี่น้องแล้วก็ วิวนักโดดร่มเขาโดดลงมาพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ สะออนเขาจะว่าเจ้าของบ่กล้าดอกพี่น้องย้าน เป็นคนย้านความสูง
Cannot.
แต่ว่าให้มาเบิ่งมาถ่ายรูปนั่นถ่ายได้อยู่ แต่ว่าคันสิให้มาโดดลงนี่บ่เอาดอกเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ไหว
โอ้ย
ย้านหลาย <laughs> ความสูงนี่จะแม่นย้านหลาย ให้เบิ่งให้ถ่ายภาพถ่ายคิวให้พี่น้องเบิ่งอันถ่าย
โอ้ย Cannot.
ตะถ้าเขาโดดลงมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ได้อยู่
<laughs>
แต่ว่าสิให้ขึ้นไปอันโดดลงมานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เอาดอกเด้อสิให้หลายปานใดก็บ่เอาดอกเด้อค่าจ้าง
ไหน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 
ยอมสละบ่เอาแต่ว่า
Look this out, this out.
ให้ขึ้นไปนำเขาไปนั่งเบิ่ง เขาเนี่ยให้เขาโดดลงนั่นโอเคอยู่ให้นั่งเบิ่งในเครื่องนำเขาน่ะแต่ว่าคันสิให้โดดลงมากับร่มจั่งซี้บ่เอาพี่น้องลงบ่ได้
Yeah.
บ่กล้า ย้านหลายแต่ว่าให้บินขึ้นไปนำเขาแล้วไปอยู่เทิงเครื่องบินบ่ลงบ่โดดนั่นเอาอยู่
<laughs> Shop Sweden. อ่า
ไปเบิ่งเขาโดดลงมา จั่งซั้นเอาอยู่แต่ว่าคันสิให้ขึ้นไปแล้วให้โดดร่มลงมานำเขาเจ้านี่ติโอ๊ยบ่เอาเด็ดขาดย้านหลาย งามพี่น้องเบิ่งแหน่ อากาศก็ดี โดดร่มลงมาร่อนก็สวยลงจอดได้อย่างสวยงาม สิล่ะพี่น้องผู้ใดเขาเจ้ามักเขาเจ้าก็มาโดดเนาะพวกนักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ มา
Phil, what was here?
เขาก็ พามาโดด
They even here London. What's here about?
ลางหม้อง เขาก็บ่ได้พาขึ้นเครื่องบินขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบินแล้วโดดลงมาดอก เขาสิพาขึ้นไปหม้องภูเขาสูงๆแล้วก็โดดลงมาจากยอดเขาสูงๆพี่น้องแต่ว่าอันสนามนี่เขาโดดลงมาจากเครื่องบินเลยพี่น้องเครื่องบินย่อมๆเครื่องบินเจ็ตเนาะ
Look this way, this way, this way. Come yes.
เขาเอิ้นเจ็ตเพราะว่ามันขึ้นได้10กว่าคน คันว่าเฮลิคอปเตอร์ก็บ่แม่นเขาเอิ้นเจ็ตนั่นล่ะ เบิ่งความสวยความงามพี่น้องโดดร่ม
We wait.
ร่อนลงมาจอดได้อย่างสวยงามเอาพี่น้องชมภาพชมวิวต่อไปเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ Kannst du wirklich diese กลับมาแล้ว Wow.
Wow. Das ist jetzt Rauf zu Boden. <laughs> Ein bisschen Viertel kaputt.
<laughs> Muss Hose mit Schwumm. Muss unten Hose mit Schwumm.
Noch Foto vom Flug rein. Mit Ski.
Geht nicht.
Warum?